ผมมองว่าอย่างนี้นะครับ มองว่ามันต้องการให้เราเนี่ยเปิดเกมนะครับ มันอาจจะตั้งกล้องถ่ายเข้าไว้ นะครับ แล้วมันก็ยิง ปัง ปัง อาจจะโยนลูกแตกบ้างลูกปึกบ้างนะฮะ เพื่อให้เราอัด ยิงไปนะครับพอเรายิง ตอบโต้ไปมันก็จะถ่ายภาพถ่ายคลิปเข้าไว้ แล้วจะไปฟ้องชาวโลกว่าเราเปิดเกม ยิงมันก่อน นะฮะ นิสัย คนเกเร มันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะนิสัยคนเกเรมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันไม่เลิกหรอกครับไอ้ฮุนเซนนี่ นิสัยและสันดานมันไม่เลิกหรอกครับมันแพ้ จากการปะทะเรา 24 ถึง 28 เที่ยวนี้มันไม่เลิกหรอกครับผมมองว่ามันไม่เลิกครับสถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจเรามาพูดในส่วนของชาวบ้านดีกว่านะฮะ ในส่วนของชาวบ้านเนี่ยผมไม่รู้ว่าทาง เพจของกองทัพเนี่ยเขาแจ้งเตือนหรือฝ่ายปกครองหรือฝ่ายตำรวจแจ้งเตือนยังไงนะครับแต่ว่าเราเตรียมพร้อมเข้าไว้ดีกว่าในฐานะที่เป็นชาวบ้านอยู่บริเวณแนวชายแดนนะครับ เตรียมข้าวเตรียมของอะไรจ่อขึ้นรถเข้าไว้เติม ให้เพียงพอนะครับ ถ้าไม่มีเงินที่จะเติมถึงก็เต็มก็เติมให้เพียงพอ หันหัวรถออกนะครับ เตรียมปิดประตูหน้าต่างอะไรเข้าไว้เตรียมความพร้อมเข้าไว้นะครับ เวลาเกิดเหตุแล้วเนี่ย เกิดปะทะกันตึ๊บขึ้นมามันเคลื่อนย้ายไม่ทัน ไอ้เขมรนี่เวลามันปล่อยไอ้จรวด BM21 นี่มันปล่อยแบบ บ้าๆบอๆเลยนะครับ ไอ้ฮุนเซนสั่งยิงนี่ มันปล่อยจรวดหลายลำกล้องใน BM21 นี่ปึ๊บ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 มา ชาวบ้านก็จะเดือดร้อนผมไม่อยากให้ต้อง สูญเสียชีวิตประชาชนนะครับ ในส่วนของทหารเนี่ยผมไม่ค่อยห่วงนะครับ ผมคิดว่าพี่น้องทหารตำรวจที่ประจำแนวชายแดน เขาเตรียมพร้อมอยู่แล้วนะครับเขาเตรียมพร้อมอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเขาจะออกมาเตือนชาวบ้าน ก็กลัวจะแตกตื่นกลัวจะตกใจนะครับ กลัวจะแตกตื่นกลัวจะตกใจ ผมเองสถานการณ์อย่างนี้ผมยังอยากให้ทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเปิดศูนย์ อพยพรอเข้าไว้เลยนะครับเปิดศูนย์อพยพรอเข้าไว้เลยนะฮะ สถานการณ์มันไม่ปกตินะครับสถานการณ์ยังไม่ปกติไม่ปกติเลยนะครับช่วงนี้นะครับช่วงนี้ไม่ปกตินะครับ พี่น้องคนไหนเขาไม่สบายใจก็ให้เขาเข้าไปก่อนนะครับ มันจะ เสียเงินเสียทองในการเปิดศูนย์อพยพ เรายังไม่ได้อพยพอย่างเป็นทางการนะครับมันยังไม่ได้เลิกการปะทะกันนะครับแต่ว่ามันส่อแววไม่ดีแหละ นะครับมันเริ่มมาก่อเหตุเขมรมันเงียบไปนะฮะมันเงียบไปนานนะครับ ปืนยังไม่กล้าลั่นเลย แต่พอมันรู้ว่าทางรัฐบาลไทย กับทางทหารไม่ยอมเปิดด่านให้แน่มันไม่มีปัญญาจะไปไหนแล้วครับ มันต้องหาทางเปิดศึกอีกรอบหนึ่งแน่นอนนะฮะ เราเตรียมความพร้อมไว้ก่อนดีกว่านะครับเตรียมความพร้อมไว้ก่อนดีกว่านะฮะ เที่ยวนี้นะถ้าเกิดการปะทะอีกเนี่ย ผมคิดว่า กองทัพ ไทยเนี่ย จัดหนักกว่าเที่ยวที่แล้วแน่นอนนะครับจัดหนักกว่าเที่ยวที่แล้วแน่นอนนะครับ จัดหนัก นะครับ ต้องจัดให้หนักเลยครับกำลังมันจะขนมาเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นี่ ผมเองไม่ค่อยห่วงนะครับไม่ค่อยห่วงนะครับไม่ค่อยห่วงเพราะว่า มันมาเท่าไหร่เนี่ยฝูงบิน F-16 ฝูงบินกิฟเทนเรา ปูพรมได้หมดนะครับมาเยอะก็จะตายเยอะนะครับมาเยอะก็จะตายเยอะนะฮะ สถานการณ์ไม่ปกตินะครับไม่ปกติท่านลองสดับฟังข่าวและใครที่ อยู่บริเวณแนวชายแดนนะครับ อย่าเอาข่าวเก่าข่าวลวงอะไรมาออกเลยนะครับชาวบ้านจะตกอกตกใจนะครับแต่ว่า ไม่รู้นะถ้าเป็นผมอยู่แนวชายแดนเนี่ยผมก็จะเตรียมความพร้อมไว้ก่อนนะครับข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นก็ขึ้นท้ายรถเข้าไว้ก่อนเลย นะครับขึ้นท้ายรถเข้าไว้ก่อนเลยนะครับ จุกละหุกแล้วก็ จะได้ไปได้ทันทีนะฮะ เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่อยู่แนวหลังก็ต้องเตรียมความพร้อมนะครับ ต้องเตรียมความพร้อมจริงๆครับนะฮะ ช่วงนี้ ผมมองว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองน่าจะตั้งด่าน น่าจะต้องตั้งด่านนะครับตั้งด่านดูรถ กันมันเอาโดรน แอบขึ้นรถ กระบะคุมผ้าใบไป ตีแนวหลังเรานะฮะตีแนวหลังเรานะครับ ไม่รู้มันมีลางสังหรณ์อย่างนั้นนะฮะมีลางสังหรณ์อย่างนั้นนะครับ ถึงท่านแม่ทัพภาคที่2เราจะเกษียณแต่แม่ทัพภาคที่2คนใหม่เนี่ยก็ขึ้นไปจากรองแม่ทัพภาคที่2นะครับ เขาเป็นเพื่อนกันนะครับเขาเป็นเพื่อนกันเขาประสานงานแตะมือกันได้นะครับ แตะมือกันได้นะครับ มันยิงยั่วตลอด โอ้ย มันยิงยั่วตลอดนี่ถ้าเรากลัวมันจะนั่นก็กด มันยิงยั่วเราก็กด ถ้าเป็นผมนะ ผมก็เอา SKMP5 เก็บเสียงก็ได้ครับฟืดเข้าไปตรงจุดที่มันยิงยั่วนะ ตรงจุดที่มันยิงยั่วนะครับ ทหารเขามีอาวุธยุทโธภัณฑ์ดีอยู่แล้วครับ โอ้ไม่ได้สิถ้าเอา M60 กดไปนะเดี๋ยวมันถ่ายคลิปเข้าไว้เราตึ๊ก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 เอา M60 ไปมันก็จะบอกว่าเรายิงใส่มันก่อนนะครับ เรายิงใส่มันก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันยิงยั่วแสงไฟมันแลบแป๊บแป๊บแป๊บตรงนี้นะครับก็กด SKMP5 นะครับลูกซับโซนิกก็พูดเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ โดนไม่โดนก็ นะครับแสงมันก็ไม่ค่อยออกเพราะมันไปจากปลายท่อเก็บเสียง ไปจากปลายท่อเก็บเสียงและเสียงเงียบด้วยนะครับมันจะอัดคลิปอัดอะไรเพื่อจะ สร้างพยานหลักฐานว่าเราโจมตีมันก่อนอย่างเงี้ย มันจะได้เข็ดมั่งครับมาเนี่ย ผมก็คิดว่า ทหารเขาอยากจะเอา RPG อัดเข้าไปด้วยซ้ำไปนะครับที่มันยิงยั่วเนี่ยนะครับ ศัพท์ทหารเขาบอกยิงเช็คแนวยิงเช็คกำลังนะครับยิงอย่างท่าทีนะฮะ มันมีสิ่งผิดปกตินะเขมรมันเสริมกำลังวางอาวุธหนักประชิดแนวชายแดนเหมือนกับก่อนที่จะปะทะกับเราเที่ยวที่แล้วแล้วนะครับเป็นลักษณะเดียวกันเลยนะครับผมก็มีความเป็นห่วงเป็นใยตรงนี้นะครับ ส่วนเรื่องยุทธวิธีการรบนี่ไม่ต้องห่วงครับ ทางเรา มีความพร้อมนะครับ ผมคิดว่าประจำจุดประจำแนวกันหมดแล้ว คำถามค้างๆนะครับคำถามค้างๆวันนี้ไลฟ์ไม่นานครับ มันกลางเกินนะ